สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้เลยครับและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของทาง Megadap นะตัวนี้จะเป็น ETZ21 Pro นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์สำหรับกล้อง Nikon ใช้กับตัวเลนส์ Sony นะก็คือกล้อง Nikon ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับจะเป็นตัว Z Mount นะที่เป็นตัว Mirrorless นะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงเอาเลนส์ Sony ที่เป็น FE หรือ E mount เนี่ยมาใส่กับตัวกล้อง Nikon ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือ2นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน SNP Market นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับร้าน SNP Market เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือ 1 มือ2นะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือ2นะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน SNP Market ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับ
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัว Adapter Megadap นะตัวนี้จะเป็นตัว ETZ21 Pro นะสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นในปัจจุบันนะที่ใช้งานค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า1คือตัว Adapter ของเขาเนี่ยมีความหนาที่บางมากๆนะคือมันไม่หนาเลยเวลาที่เราเอาไปใส่กับตัวกล้อง Nikon เนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับเวลาที่เราจะใช้นะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะว่าตัวเนี้ยใช้งานกับตัวกล้อง Nikon เนี่ยใส่เลนส์กับตัว Sony แล้วเป็นยังไงบ้างนะโดยที่วันนี้นะครับผมจะเอาตัวเนี้ยมาใช้งานกับเลนส์ Sony ก็คือ1เลนส์ 50 f1.2 GM นะต่อมาเป็นเลนส์ 16 25G 2.8 นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเลนส์ตัวที่3นี่ตัวนี้เลยเป็นเลนส์ 70-200 GM Mark 2 นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะเวลาที่เราเอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมาใส่กับตัวกล้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนนะครับคือเริ่มแรกสุดเนี่ยตัวเนี้ยเป็นกล้องตัว Nikon Z6 Mark 3 นะผมทำการถอดตัวฝาออกก่อนนะครับ พอเราถอดตัวฝาออกแล้วนะตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับมันจะมีความค่อนข้างบางนะเราสามารถที่จะเอาตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยใส่เข้าไปที่ตัวกล้องได้เลยโดยที่เราหาจุดนะครับมันจะมีจุดแดงอยู่ตรงนี้นะ เราเอาจุดตรงเนี้ยวางทาบเข้าไปนะครับมันจะเข้าล็อกแล้ว เพื่อนๆก็หมุนเลยครับตามเมาส์ของทาง Nikon ที่เขาให้มาเลยนะ พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราเอาเลนส์ของทาง Sony เนี่ยที่เป็นตัว GM นะเดี๋ยวผมลองใส่ตัว 50 f1.2 GM ให้ดูนะ ใส่เข้าไปเลยตามจุดแดงนะมันจะมีจุดแดงให้ดูแบบนี้นะครับ เนี่ยพอเราใส่ไปแล้วเราจะได้ลักษณะประมาณนี้ออกมานะครับซึ่งการจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมคือเวลาที่เราเอาไปใส่นะตัว Megadap ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะบางมากๆนะไม่ได้แบบหนาเทอะทะหรือว่าใหญ่โตอะไรเลยสำหรับตัวกล้องและเลนส์เวลาประกอบกันนะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้ดูในคลิปนี้นะครับว่าตัว Megadap ตัวนี้ทำงานได้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันใน part ที่เป็น part ทดลองกันนะครับ แล้วตอนนี้นะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นตัวกล้อง Z6 Mark III นะครับติดกับตัวเลนส์50 f1.2 นะของทาง GM นะครับโดยผมติดตัว Megadap เข้าไปนะตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใช้เลนส์ Sony เข้ากับตัวกล้อง Nikon Z6 Mark III กับตัว Nikon Z อื่นๆก็ใช้ได้นะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับก็คือในส่วนของค่า F นะการปรับค่า F นะครับเราจะสามารถปรับได้ที่แหวนนะครับแล้วก็ปรับได้ที่ตัว body นะแต่ตัว body เนี่ยเวลาที่เรามาปรับเป็นแบบค่า F lock ไว้แบบนี้นะมันก็ยังปรับได้อยู่ดีนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะทำได้นะในส่วนของตัว Megadap ตัวนี้ก็คือแม้เราจะปรับเป็น A หรือว่าปรับเป็นตัวเลขธรรมดาเนี่ยตัวกล้องก็ยังสามารถที่จะปรับค่ารูรับแสงได้นะครับสำหรับตัวการใช้งานของตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการทดสอบตัวนี้นะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันนะครับ โดยผมเริ่มแรกนะครับ ผมจะเอาตัวกล้อง Nikon Z6 Mark III นะ ติดกับอะแดปเตอร์แล้วก็ใส่กับเลนส์ Sony 16-25 f2.8G นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับจากในคลิปวิดีโอเนี่ยที่ผมอัดมานะ การทำงานของตัวอะแดปเตอร์กับตัวกล้องครับกับตัวเลนส์เนี่ยสามารถทำงานได้ดีนะครับ จากเพื่อนๆเห็นนะผมเนี่ยเดินหลบไปหลบมาแล้วก็ออกไปหลังฉากกลับมาใหม่นะ มันก็สามารถทำงานได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลนส์ของตัว Sony ที่เป็นตระกูล G นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะครับ ผมอาจจะค่อยๆพูดไปทีละคลิปนะครับ แล้วต่อมานะครับผมทดลองกับตัวเลนส์ 50 f 1.2 GM นะ ตัวนี้เป็นเลนส์ GM นะครับ เลนส์เกรดโปรของทาง Sony เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการโฟกัสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะ มันก็จะมีการติดตามตา ไม่ว่าจะเป็นตาซ้ายตาขวาเนี่ยสามารถที่จะตามได้แล้วก็ล็อกใบหน้าล็อกตัวได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ตัว ฟังก์ชันการโฟกัสแบบ Continue นะครับ แล้วก็ล็อกใบหน้าล็อกตานะ เป็นการค้นหาแบบทั้งจอเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะจากคลิปวิดีโอก็จะเห็นว่าการโฟกัสเนี่ยพอคนเข้ามาในเฟรมนะครับ มันก็จะเข้าไปวิ่งหาค้นหาที่ตานะ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่หน้าได้ปกตินะครับ แล้วต่อมานะครับจะเป็นเลนส์ 70-200 f2.8 GM Mark 2 นะ ตัวนี้เป็นเลนส์ที่เป็นตัว GM Mark 2 ของทาง Sony นะครับ 70-200 f2.8 อันนี้ผมลองถ่ายด้วยระยะ 200 เลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูได้ชัดๆนะว่าที่ระยะ 200 เนี่ยเป็นยังไง การโฟกัสต่างๆนะ เวลาผมออกนอกเฟรมแล้วกลับเข้ามานะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันสามารถที่จะโฟกัสได้ปกตินะ การติดตามใบหน้า การติดตามตาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาที่ผมหลุดเฟรมไปโผล่เข้ามาก็จะสามารถโฟกัสได้เหมือนเดิมเลย ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเลนส์โซนี่หลายๆตัวนะ เราไม่อยากเปลี่ยนตัว เลนส์เยอะๆนะครับ ต่อมานะผมลองเลนส์ Tamron 28 75 f2.8 G นะ เป็นตัว Gen 2 นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันมีการกระพริบของตัว ไฟใน วิดีโอเกิดขึ้นนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันเป็นปัญหากับตัวเลนส์หรือเปล่าที่การทำงานร่วมกันเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราใช้กับเลนส์โซนี่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาแบบนี้เลย คืออาการมันจะปกติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแสงกระพริบหรืออะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยครับมันจะมีการกระพริบเกิดขึ้น แต่ถ้าสังเกตดีๆการโฟกัสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของตัวไฟกระพริบเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากการทำงานร่วมกันที่ยังไม่เต็มสมบูรณ์นะครับ แต่ทาง Sony เนี่ยกับตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยทำงานกันได้ปกติดีเลยจากที่เพื่อนๆดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการทดสอบการใช้งานของตัว Megadap ตัวเนี้ยไม่ได้ถึงกับขั้น 100% นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 70-80% สำหรับการใช้งานโฟกัสที่ตาเนี่ยทำงานได้นะครับ แล้วก็ตัว Continue หรือ Single เนี่ยใช้งานได้ปกติการโฟกัสก็เข้านะครับ แต่ก็จะมีแบบมีการแบบโฟกัสที่มันอืดๆบ้างแบบที่มันค้นหาไม่เจอมันยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้คือเลนส์ตัวไหนหรืออะไรยังไงผมไม่แน่ใจนะ แต่เพื่อนๆจะเห็นแล้วล่ะจากในคลิปนะครับว่าการโฟกัสเนี่ยมันจะแบบมีแบบอึดอัดอึดอัดคือมันจะรู้สึกเหมือนแบบหาไม่เจอมาในบางจังหวะนะ แต่พอมันเจอเนี่ยมันก็จะจังหวะที่มันหาได้นะมันก็จะหาได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราสามารถที่จะเอาเลนส์ตัวเนี้ยไปใช้กับตัวกล้อง Nikon ได้ โดยที่บางคนเนี่ยมีกล้องหลายๆค่ายนะไม่ว่าจะเป็น Sony Nikon หรืออะไรก็ตามเนี่ยพอเราเอาไปใช้แล้วล่ะเราอยากที่จะเอาเลนส์ตัวนี้ไปใส่นะ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นเลนส์50 f 1.2 GM เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็ชอบตัวนี้เพราะว่ามันหนึ่งคือมันมีขนาดที่เล็กแล้วก็มีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากนะหลายๆคนก็อยากใช้ตัวนี้กับตัวกล้อง Nikon นะเพราะว่าโทนสีของกล้องเนี่ยมันสวยใครๆก็อยากลองนะเพื่อนๆก็เลยแบบพยายามหาอะแดปเตอร์มาใส่กัน ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้ผมก็แนะนำนะถ้าใครอยากลองก็สามารถที่จะลองได้ มันให้ความเร็วโฟกัสที่ก็ถือว่าดีเลยแหละ แต่ก็ไม่ได้เต็ม 100% นะครับ เพื่อนๆลองดูจากในคลิปเนาะแล้วก็วิเคราะห์กันดูว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานของเพื่อนๆหรือไม่นะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูเนาะแล้วก็ตัดสินใจกันดู ผมอาจจะไม่ได้แบบฟันธงว่าตัวเนี้ย 100% หรือว่าอะไรก็ตาม ให้เพื่อนๆดูจากคลิปแล้วก็วิเคราะห์กันดูว่ามันเพียงพอหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความต้องการการความไวของเลนส์เนี่ยไม่เท่ากัน ผมก็เลยพยายามทำให้เพื่อนๆดูเนาะว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยใช้กับเลนส์3ตัวเนี้ยเราเป็นยังไงนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ